สวัสดีครับ แล้ววันนี้คุณอยู่กับเคนในช่วง Paleomite สาระบรรพชีวินสั้นๆประจำสัปดาห์ครับ ครั้งนี้เป็นเรื่องเล่าของหนึ่งในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่กลุ่มหนึ่ง ที่ได้วิวัฒนาการขึ้นมาในสมัยอีโอซีนครับ เมื่อราว 50-35 ล้านปีที่แล้ว ซึ่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหล่านี้ในภายหลังจะวิวัฒนาการกลายเป็นสัตว์ที่เรารู้จักกันดีว่าแรด แต่ระหว่างทางสมาชิกของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในวงของแรดได้เคยวิวัฒนาการขนาดให้ใหญ่มโหฬาร เชิญพบกับ Paraceratherium แรดที่ใหญ่ทัดเทียมกับไดโนเสาร์ครับ ด้วยขนาดอันมหึมา และลำตัวที่สูงกำยำเช่นนี้ คุณคงไม่คิดว่า Paraceratherium เป็นญาติกับแรดเป็นแน่ แต่สำหรับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ฟันของพวกมันนั้นมีลักษณะเฉพาะและมีความเด่นชัดอย่างมากในแต่ละกลุ่ม ดังนั้นมันจึงเป็นประโยชน์แก่นักบรรพชีวินวิทยาเป็นอย่างมาก บางครั้งแค่ฟันไม่กี่ซี่ จึงสามารถระบุแม่นยำไปถึงระดับ Family หรือบางครั้งอาจถึงระดับสปีชีส์ได้เลย ซึ่งจากฟันที่มีลักษณะคล้ายแรดปัจจุบัน จึงทำให้ Paraceratherium คือญาติห่างๆของแรดปัจจุบันครับ แล้วอย่างนี้หากมันเป็นแรด แล้วทำไม Paraceratherium จึงมีลักษณะทางกายวิภาคที่แตกต่างจากแรดปัจจุบันมากเช่นนี้ Paraceratherium เป็นกลุ่มของแรดไร้นอที่ส่วนมากมีขนาดเล็ก ในวงไฮรัคโคดอนทิดซึ่งมีโครงสร้างร่างกายที่ออกแบบมาเพื่อความเร็วครับ ด้วยขาที่ยาวและลำตัวสูง จึงทำให้พวกไฮรัคโคดอนเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วคล้ายกับม้า แต่มีสรีระที่กำยำกว่าและตันกว่าครับ ซึ่งในภายหลังแรดวงนี้ก็ได้วิวัฒนาการจากสัตว์กินพืชที่มีขนาดเท่าสุนัข กลายเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดในโลก นั่นคือ Paraceratherium นั่นเองครับ Paraceratherium เป็นสัตว์ตระกูลแรดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมันมีขนาดใหญ่ทัดเทียมกับไดโนเสาร์ซอโรพอดคอยาวบางชนิดเลยทีเดียว และมันยังหนักกว่าไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ นักบรรพชีวินวิทยาได้คำนวณขนาดของมันมาหลายครั้ง แต่ด้วยความไม่สมบูรณ์ของซากดึกดำบรรพ์ทำให้การคำนวณไม่ได้มีความแน่นอนมากนัก โดยเฉลี่ยมันอาจหนักถึง 15-20 ตัน เทียบเท่ากับไดโนเสาร์ดิโพลโดคัส และเท่ากับช้างแอฟริกัน 4 ตัวรวมกัน และมันยังสูงที่หัวไหล่ถึงเกือบ 5 เมตร Paraceratherium เปรียบเสมือนแรดยักษ์ที่ตัวเท่าไดโนเสาร์ที่พยายามเป็นยีราฟ วิวัฒนาการได้ออกแบบสรีระอันใหญ่โตและสูงตระหง่าของมันเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตโดยการกินพืชบนยอดไม้ ที่สัตว์ตัวอื่นๆไม่สามารถเอื้อมถึงได้ Paraceratherium และแรดในวงย่อยอินดิโคเทียมีลักษณะของปลายปากที่งองุ้มและยาว รวมไปถึงมีการจัดเรียงตัวของฟันหน้าที่ชี้ลงอย่างเด่นชัดและโพรงจมูกที่มีลักษณะล่นถอยลงไปอยู่ใกล้กับดวงตาประกอบกับกระดูกกรามบนที่วางตัวลึกและร่องรอยของกล้ามเนื้อรอบๆโพรงจมูกที่อยู่สูงบ่งชี้ว่าปากของ Paraceratherium มีการวิวัฒนาการรองรับงวงที่ยื่นยาวออกเพื่อกินพืชใบอ่อนบนยอดไม้หรือพุ่มไม้คล้ายกับสมเสร็จในปัจจุบันเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตรอดโดยการกินเฉพาะพืชต้นสูงในสภาพอากาศแบบกึ่งแห้งแล้งของยุโรปและเอเชียในสมัยโอลิโกซีน เมื่อราว 33-23 ล้านปีที่แล้วได้ ซากดึกดำบรรพ์ชิ้นแรกของ Paraceratherium ถูกตีพิมพ์เป็นครั้งแรกย้อนกลับไปในปีค.ศ. 1908 ภายใต้ชื่อ Aceratherium แต่ภายหลัง ผู้วิจัยในปี 1911 ได้พบความแตกต่างมากเพียงพอ จึงแยกออกมาตั้งเป็นแรดสกุลใหม่ ในชื่อ Paraceratherium ดังที่คุ้นเคยกันครับโดยประกอบด้วย 5 สปีชีส์ย่อย ได้แก่ Paraceratherium bactriense Paraceratherium transolaricum Paraceratherium grangerii Paraceratherium lepidum และ Paraceratherium huangheensis กว่า100 ปีที่ผ่านมา ได้มีการตั้งชื่อแรดในวงนี้อีกหลายสกุล ที่มีชื่อเสียงที่สุดได้แก่ อินดริโคทีเรียม และบาลูคิเทเรียม แต่ทว่าแท้จริงแล้ว พวกมันกลับไม่ได้มีลักษณะที่แตกต่างจากซากดึกดำบรรพ์ต้นฉบับของ Paraceratherium เลย ดังนั้นชื่อ Paraceratherium ที่ถูกตั้งชื่อก่อนจึงยังคงอยู่ และชื่ออินดิโคทีเรียมและบาลูคิเทเรียม จึงกลายเป็นชื่อพ้องหรือชื่อรองเท่านั้น แต่จากซากดึกดำบรรพ์อันมากมายที่ค้นพบในศตวรรษที่ผ่านมา ทำให้เราเข้าใจถึงการกระจายตัวอันกว้างขวางและความประสบความสำเร็จของแรดในวงนี้ได้ จากการกระจายตัวของ Paraceratherium พวกมันสามารถพบได้ในแถบมองโกเลีย จีน อินเดีย ปากีสถาน คาซัคสถาน จอร์เจีย ตุรกี โรมาเนีย บัลแกเรีย และแถบบอลข่าน ในสมัยโอลิโกซีน โดยมันสามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่โล่งกึ่งแห้งแล้ง ที่เต็มไปด้วยพืชพุ่มเตี้ย ป่าผลัดใบ และต้นไม้สูง วางตัวกระจัดกระจาย ทำให้นักบรรพชีวินวิทยาทราบถึงการกระจายตัวที่สัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมในช่วงเวลานั้นได้ครับ สาเหตุของการสูญพันธุ์ของแรดยักษ์ดึกดำบรรพ์เหล่านี้อาจเกิดได้หลากหลายลักษณะ โดยอาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และปัจจัยหลักอาจเกิดจากการเข้ามาแทนที่ของช้างกลุ่มกอมโฟเทียที่มีลักษณะการกินที่มีประสิทธิภาพมากกว่า ซากดึกดำบรรพ์ของ Paraceratherium เริ่มหายไปหลังจากที่ช้างกอมโฟเทียกลุ่มแรกเริ่มอพยพเข้ามายังยูเรเชีย และเป็นไปได้ว่าช้างกลุ่มนี้ อาจกินได้ทั้งพืชบนยอดไม้และพืชบนพื้นดิน ทำให้ Paraceratherium ที่กินเฉพาะพืชบนยอดไม้ ไม่สามารถแข่งขันเชิงระบบนิเวศได้ ผนวกกับช้างยังอาจทำลายต้นไม้อันเป็นอาหารหลักของอินดิโคเทียโดยการโค่นต้นไม้เมื่อมันกินเสร็จ ดังนั้น Paraceratherium ที่ตัวใหญ่กว่า ออกลูกช้ากว่า และต้องการพลังงานมากกว่า จึงต้องสูญพันธุ์ไปในที่สุด และแล้วเรื่องราวของแรดยักษ์ก็ได้จบลง แต่การค้นพบยังคงดำเนินต่อไป และในอนาคต เรายังคงหวังว่าจะเข้าใจลักษณะทางชีววิทยา และกายวิภาคของ Paraceratherium และอินดิโคเทียมากขึ้นต่อไปครับ และสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย